พัทยาต่างหากหัวหินพัทยาหัวหินนะพัทยานี่พัทยาอ๋อหนูอยากไปหัวหินนะเนี่ยหรอโอเคโอเคหัวหินเนาะนี่คือพัทยาลกูกอ้ยอยากไปหัวหิไนไปหัวหินไปหัวหินโอเคโอเคนี่คือหัวหินลกูกนี่คือหัวหิน อีกสอวัทนก็จะไปหัวหินนะไปกับนาชานี่คือหัวหินนี่คือหัวหินทัทยาก็มีทรายเดี๋ยวน้องยูมนี่ไปเล่นทรายเหมือนกันนี่คือหัวหินีค

ตรงนี้จะได้บุยยั่ลูกมีแอร์ตรงไหนก็ได้เออไปหยาอย่าพึ่ง่ะแค่เออแค่ากเออตาตานะลูกบายบายบายตาตานะคะบบายบาย